สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมพามาดูไผ่ ชนิดหนึ่ง ซึ่งเพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็จะลงปลูก นี่ก็ซื้อมาสองต้นนะครับ นี่ แล้วก็ เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> เราจะปลูกได้ไหมครับเนี่ย ไผ่ชุงยีนะครับ หรือว่าไผ่สีฟ้านะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมปลูกแล้วนะครับ ผมปลูกแทนที่ ไผ่สร้างไผ่ดำ ที่เพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็กลายพันธุ์นะถึงผมถึง ผมทำคลิปไว้อยู่นะครับ นี่ เหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับ ผมก็เอาลงมาปลูก ไผ่สีฟ้านะครับเขาว่ามันเป็นไผ่สีฟ้า ไม่รู้ว่า มันจะฟ้าได้ขนาดไหนนะ ไผ่ชุงยี ภาษาเราเรียกว่าสีฟ้าชุงยีน่าจะมาจากจีนหรือเปล่า นะชุงชุงหรือเกาหลีเออ ไผ่ต่างประเทศแล้วกันนะครับ นะที่ต่างประเทศนี้นิยมมากนะครับไผ่ชนิดนี้ เป็นไผ่ประดับ นะ ผมเห็นที่ บ้านคุณโต้งพยักนาคนะครับ ตอนนั้นไปเยี่ยมท่าวังผา ผมเป็นลำมันโอ้ใหญ่เหมือนกันนะอยากจะสร้างไผ่เลยนะครับใหญ่พอๆกันเลย แล้วก็สีฟ้าจริง นวลมาเลยนะครับนวลฟ้าฟ้า ชอบเลยนะครับผมเลยซื้อมาสองต้น นะความจริงซื้อมาสามนะให้พอไปต้นหนึ่ง นะ ขายต่อนะ <laughs> พอเห็นแล้วก็ชอบ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง เดทไปแล้ว อ่ะ <laughs> ดูไอ้ยูยีมันมาทุกคลิปจริงๆนะ ไผ่ประดับนะครับ คนที่ชื่นชอบไผ่ประดับเนี่ยผมว่าเห็นไผ่ชนิดนี้ต้องชอบแน่นอน เรื่องลำเรื่องนอนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะ สวยจริงๆนะครับเห็นแล้วชอบเลย ผมคิดว่า อ่า ปลูกแล้วก็จะไว้ขยายพันธุ์ อันนี้ปีที่หนึ่งนะครับปีหกห้า วันนี้วันถ่ายเนี่ยวันที่ วันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนะ ดูซิว่ามันจะขนาดไหนนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับ ผมปลูกวันที่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นะ น่าจะ งดงามนะครับ เพราะว่า ปลูกในซากหมาตายนะครับ ข้างล่างเลยนะนี่มันกำลังดมเลยอายุยี่ เสียดายนะต้นนี้ตายนะครับ ไม่งั้นปลูกไว้หน้าบ้านเลย นะไผ่สีฟ้าชอบนะครับ ไผ่ที่มันแปลกประหลาดมันคนละไผ่ครับไผ่นางฟ้านะครับ นี่ ไผ่นางฟ้าอยู่ทางโน้นนะครับไผ่นางฟ้า อันนี้ดำชวานางฟ้าอยู่ตรงโน้นเลยนะเนี่ยเนี่ย ดีเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันจะได้เปรียบเทียบกันความสวยงาม ใครมันจะยิ่งใหญ่กว่ากัน นะ ไผ่นางฟ้าก็สวยครับ แต่ผมเห็นไผ่ชุงยีแล้วอืมอืม ก็ยังสวยกว่าอีกนะ ชอบกว่า สรุปแล้วชอบหมดเลยนะนี่แหละ <laughs> ตามภาษาคนรักไผ่ เห็นอะไรก็ชอบตัวนั้นแหละนะ เรื่องลำเนี่ย เราค่อยมาพิสูจน์กันทีหลังว่ามันขนาดไหนนะครับ มันแกร่งไหมมัน อ่อนหรือว่ายังไงใช้ประโยชน์ยังไงได้เนี่ย แล้วค่อยมาติดตาม ว่ามัน จะยอดเยี่ยมขนาดไหนนะ ผมดูแล้วนี่พื้นที่ปลูกของผมนี่ นี่ตรงนี้โล่งเลยนะครับ รับรองขึ้นงามแน่นอน อยู่ใกล้ๆกับ อะไรนี่ต้น ตะลิงปิงเออโอ้ยคิดนานนะ จำไม่ได้นะครับมันคล้ายๆมะยมนี่แหละมะยมก็กำลังออกนะครับปีนี้ นะ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ